รู้หรือไม่ไม่มีเส้นไม่มี connection ก็หาที่ฝึกงานดีๆสำหรับคนเรียนโลจิสติกได้นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่ LOGISTICS MAN จะมาบอกให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับ และก่อนอื่นต้องบอกแบบนี้ครับ ตั้งแต่พี่ LOGISTICS MAN ทำช่องมาเนี่ยก็มี Enquiry หรือว่ามีคำถามจากน้องๆเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะ inbox หรือว่าคอมเมนต์นะครับในการหาที่ฝึกงานหรือว่าปรึกษาข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าพี่ LOGISTICS MAN ถ้ามีเวลาก็จะตอบให้ทุกคนแบบไม่กักเลยนะครับ และที่ทำคลิปนี้นะครับมีประเด็นหลักๆอยู่ 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยอยากจะ support ให้โลจิสติกไทยครับก้าวไกลไประดับโลกด้วย แล้วก็ประเด็นที่ 2 อยากจะให้กำลังใจกับน้องๆ
อยาก
ที่เรียนโลจิสติกอยู่หรือคนที่กำลังหางานหาที่ฝึกงานอยู่ในปัจจุบันนะครับ มาถึง trick หรือว่าวิธีที่พี่ LOGISTICS MAN ใช้ตั้งแต่ตอนเรียนจบนะครับต้องบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับ ต้องถามตัวเองครับว่าชอบอะไรชอบการขนส่งในด้านไหนการขนส่งโลจิสติกมีเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นใกล้ตัวเราแฟลช
เพราะครับ
Shopee หรือว่า Lazada พวกนี้ก็คือโลจิสติกแบบ last mile ก็คือการส่งด่วนนั่นเอง แถมยังมีพวกสายการบินสายการเดินเรือ หรือว่าบริษัทโลจิสติกหรือว่า freight forwarder อย่างที่พี่ LOGISTICS MAN ทำงานอยู่นะครับ มีอีกเป็นพันๆบริษัทในเมืองไทยอยากรู้ว่ามีบริษัทอะไรบ้าง
ถ้าเลย
อยากให้น้องๆเข้าไปดูใน LinkedIn นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนทำงานทุกวงการเลย ถ้าเราใช้งาน
อยู่ในนั้น
Facebook Instagram ได้ครับ LinkedIn ก็ไม่ต่างกันครับ อยากให้ทุกน้องลองเข้าไป create profile แล้วก็ศึกษาใช้งานกันดูนะครับ มาถึงตรงนี้รู้จักตัวเองแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ถัดไป step ที่ 2 อยากจะให้เน้นมาก ๆ เลยครับ เรื่องภาษา ไม่ว่าจะภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอะไรก็ได้ภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนครับ ภาษาคือบันไดที่จะทำให้เราเติบโตไปอย่างรวดเร็ว พอมาถึงตรงนี้ทุกท่านจะถามนะครับว่าเอ๊ะแล้วผมอยู่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้หรือว่าคนที่ไม่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยจะหาที่ฝึกงานได้ยังไง ต้องบอกแบบนี้ครับพอเราศึกษาดีๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละบริษัทเนี่ยจะมีโซนหรือว่า location ของเขาอยู่ครับอย่างเช่นภาคตะวันออกเนี่ยก็จะอยู่ในโซนท่าเรือเนาะจะมีอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆเนี่ยครบครันอยู่ที่นี่เลยแน่นอน การต้องการแรงงานของโลจิสติกก็ค่อนข้างเยอะตามไปด้วยนะครับ ในฝั่งของภาคกลางอย่างเช่นอยุธยาก็เหมือนกันครับ มีโรงงานมีคลังสินค้า ใครที่สนใจในเรื่องระบบคลังสินค้า โซนนี้ก็จะมีงานให้ทำพอสมควรเลย ในส่วนของภูมิภาคต่างๆ ที่อยู่ต่างจังหวัดนอกเมืองออกไปเนี่ยก็จะมีใครดูสงครามส่งด่วนมั้งครับ Thunder Express มีทุกจังหวัดนะเห็นไหม ก็จริงๆ เขามีตำแหน่งที่เกี่ยวกับโลจิสติกอยู่ในบริษัทนะครับ ไม่ใช่แค่มีแค่ไรเดอร์หรือว่า driver อย่างเดียวนะ และสุดท้ายนะครับ ทางพี่ LOGISTICS MAN อยากจะบอกกับน้องๆ แบบนี้ครับว่าการหาบริษัทฝึกงานเนี่ยไม่ได้ง่ายครับ แต่มันเริ่มจากใจเราครับ ไม่จำเป็นต้องไปฝึกบริษัทใหญ่โต ขอให้เราได้ทำงานจริง ๆ ได้ฝึกวินัยฝึกการสื่อสาร แค่นี้ก็มีค่ามหาศาลครับ อย่ารอให้โอกาสมาหาเราครับ จงเดินเข้าไปหาโอกาสเท่านั้นแล้วโลกของโลจิสติกจะเปิดประตูให้น้องเองครับ
ครับ
ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับ มีอะไรมีคำถามตรงไหน แชทมาถามพี่ LOGISTICS MAN ได้เลยนะครับ และท่านไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนที่เรารักนะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ LOGISTICS MAN ด้วยนะครับ สวัสดีครับ